เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย ลุ้นเกิน อุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire อยู่กับช่อง NONG BEER แล้วนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนเกมเล่นกันบ้างนะคะ เราจะมาลองเล่น Free Fire กันนะคะว่า ในสิ่งที่แบบเราไม่ได้เล่นนานแล้วเราจะแบบเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยเราก็จะพาทุกคนมาเล่นโหมด 4v4 จัดอันดับนะคะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มเกมกันเลย รอเวลาจ้า มาแล้ว มาค่ะ เราจะเลือกปืนยิงเร็วนะคะเน้นเร็ว เราจะตุยก่อนเพื่อนหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ย เห็นพุ่มไม้เห็นพุ่มไม้ ใครวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเครื่องแรกเครื่องแรก อะไรวะเนี่ยเน็ตก็ช้าอีกโอ้โห เพื่อนตายหมดแล้วโอ้ยเน็ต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  อุ้ย เน็ต999บวกจ้า ไม่ตายก็มา ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องไม่แพ้สิโอ้อะไรวะเนี่ย เพิ่งเริ่มต้นเองนะ โอ้ย
Enemy nearby detected.
โอ้ย เครื่องแหลกนะ เดี๋ยวจะหัวร้อนแล้วเนี่ย
Oh my god.
โอ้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 เจ็บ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  ยิงคมเกินท่าน อยู่ไหนวะ เล่นไม่เก่งว่ะ ไหนล่ะ เนาะ แอบอยู่ตรงนี้เหรอ อุ้ยอุ้ยสองตัวอุ้ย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  อุ้ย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 
First blood. Double kill.
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นคนทุกคน เฟฟเอาอยู่ไหนอะ อุ้ยอยู่ในบ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย ลุ้นเกิน อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ในที่สุด เกือบตาย ลุ้นเกิน รอดแบบบุดหวิดมากค่ะ วิทุกคน ขนลุก ขนลุกจริงขนลุกจริง จะเอาปืนอะไรวะเนี่ย
What?
ไม่ถนัดเลย เอาปืน อะไรวะ ลูกซองลูกซองดีกว่า ซื้ออุ้ยซื้อไม่ทันอะซื้อเกาะไม่ทัน Shopee มาได้นะวะ มา เออเฮ้ยมันอยู่
First blood.
ช่วยเพื่อนก่อนทุกคน
Enemy nearby detected.
อยู่ข้างหลัง โอ้ย
Double kill.
เรียบร้อย ปืนนี้รู้สึกว่ายิงไม่ถนัดขอเปลี่ยนปืนก่อนนะคะทุกคน เอาปืนอะไรดี อันนี้แล้วกัน
Resources here.
เดี๋ยวตอนนี้เราซื้อเกาะดีกว่า เปลี่ยนปืนวันละตาละรอบ <sighs> เหนื่อยปะ เหนื่อยจากตาเมื่อกี้นี่แหละ ยังไม่หายเลย
Enemy nearby detected.
อุ้ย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 แรงนะแรงนะแรงนะ แรงนะแรงนะ อุ้ยอุ้ยมันไส้ปะ เอ้ย
First blood.
มาจากไหนมาจากไหน โอ้ยสู้กันสู้ชีวิตมาก
Double kill.
ชนะแล้ว
Resources here.
ปืนไม่ค่อยแรงว่ะ เปลี่ยน อีกก่อน
Resources here.
ตาสุดท้ายแล้วเราต้องชนะให้ได้ ตานี้ ปืนยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ลองดูก่อน อันนี้ได้ ถ้ายิงมันนะ ฮึบ ไปไป ไป let's go
Enemy nearby detected.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงไหนล่ะ เฮ้ยเฮ้ย อืม
First blood.
ตรงไหนวะ โยนหมด โยนหมด ไม่สนลูกใครละตอนเนี้ย
Enemy nearby detected.
มา ไหนวะ เฮ้ย เรียบร้อยจ้า
Double kill.
ชนะไหม เออ นี่ไง เป็นไงล่ะ สังหาร9จะเอาเส้นเหลือ5โอ้ เพิ่มดาว ซิลเวอร์ ไปจ้า ตอนแรกก็มันมากทุกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมา stream ให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ
The future belongs to nanotechnology.
อันนี้คืออัปโหลด ยังไม่เสร็จอะไร skin ปืนก็ยังอัปโหลดไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเพิ่งโหลดเกมนี้มา ก็แบบเน็ตช้ามันก็จะโหลดนานหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์มาเยอะนะคะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย